สวัสดีครับ สวัสดี สุขุสุขคนครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้ พี่น้อง ผมนะครับก็ได้ ไป ติดตาม เบิง ติดตามแง่ง ในส่วนของ Facebook ของน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับ ติดดาวไว้ ติดดาวไว้นะครับ ก็คือกันกับพี่น้องอ่ะล่ะครับ อยากหูข่าวคราว อีหล่าเฮ็ดหยังอยู่ไส จังใด สำหรับเมื่อวานนี้ นะครับ โพสต์แรกของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย เพิ่นก็โพสต์ว่า ไปต่อที่รายการ แม่นบ่ ก็คือเมื่อวานนะครับ วันที่เก้า เพิ่นก็ไป พิธีบวงสรวงแล้วก็บันทึกเทป มื้อแรกของรายการ หมอลำไอดอล รายการใหญ่ รายการแรกของเมืองไทย นะครับ ของช่อง Workpoint นะครับ หมายเลข ยี่สิบสาม และพี่น้อง เมื่อวานน้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้โพสต์หยังอีกเลยครับ จนฮอดสี่ทุ่ม สี่ทุ่มสิบนาที น้องอุ๋งอิ๋งโพสต์ก่อนที่จะขึ้น เวที ก่อนที่จะขึ้นแสดงช่วงคอนเสิร์ต น้องอุ๋งอิ๋งโพสต์พร้อมกับแชร์ แคปชั่นหนึ่งโพสต์หนึ่งมา นั่นก็คือโพสต์ของ แอนอรดีครับ น้องแชร์มาแล้วก็แนบกับข้อความ ที่น้องพิมพ์ขึ้นมาว่า รักพี่แอนนะคะ อ่าเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีศิลปินหมอลำหลายคนหลายท่าน นะครับ เป็นสี่กลุ่ม สี่กลุ่มสี่กลุ่มของ commentator เนาะของหมอลำของรายการหมอลำไอดอล อ่า น้องแชร์มาแล้วก็โพสต์พร้อมกับแนบข้อความที่ว่ารักพี่แอนนะคะแล้วก็ใส่อีโมจิ ที่เป็นรูปหัวใจสีแดง รูปหัวใจสั่นๆบัดที่นี่ ผมก็เลยครับ ได้ตามไปอ่าน แคปชั่นที่แอนอรดีเพิ่นได้โพสต์ไว้ทาง Facebook แอนอรดี นะครับ เดี๋ยวผมสิขออนุญาตอ่านให้ฟังครับพี่น้อง เพิ่นบอกว่า เพิ่นพิมพ์ว่า วันนี้แอนได้เจอพ่อดาบสอครับ แม่อิ๋วแห่งประถมบันเทิงศิลป์อ่าน้องบิวเหมือนได้เจอ พ่อกับแม่ ที่ให้โอกาสบนเส้นทางหมอลำ ดูแลฟูมฟักหัดร้องหัดลำก่อนที่จะเป็นแอนในวันนี้ อืม มาที่นี่ อันนี้คือเขาเอ่นว่าท่อนแรก อ่าท่อนที่สองครับ เพิ่นได้ พิมพ์กล่าวเอ่ยถึง บอโจและก็น้องอุ๋งอิ๋งมาฟังครับ ท่อนที่สองนี่เพิ่นบอกว่า ได้เจอพี่โจสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ คอมมานะครับน้องอุ๋งอิ๋งนะ เหมือนได้เจอพี่ชายที่ให้โอกาส เปิดเส้นทางกับการเป็นศิลปินเดี่ยว รับงานเป็นวงเป็นของตัวเอง อ่า คนที่ทำให้แอนมี คนดูหน้าเวทีจนล้นสนามในปีนี้ ในปีนั้น สาบ้านสาวน้อยที่มีมิตรภาพอันงดงามและคือจุดกำเนิดที่ทำให้แอนมีเงินเก็บ เป็นครั้งแรกในชีวิต อืม แล้วก็ขอต่อในเด้อครับพี่น้องเด้อเพราะว่าใดในอ่านก็ได้อ่านให้พี่น้องฟังกันแล้วก็วรรคต่อมาเพิ่นบอกว่าได้เจอพ่อเอ๊ะระเบียบวาทศิลป์และท็อปธรากร ที่ได้เจอทีไรก็อบอุ่นทุกทีเหมือนได้เจอพ่อและเพื่อนที่คอยห่วงใยเสมอได้เจอพี่ตะกแตนชลดาศิลปินที่เราชื่นชอบในการร้องเพลงและ ชอบเพลงของพี่เขาอยู่เสมอ แล้ววันนี้มีโอกาสได้อยู่ใกล้ๆมันคือที่สุดแล้ว และที่สำคัญหันมอง ข้างๆในวันนี้เรามีคนที่อยู่ข้างๆคือคู่ชีวิตพี่บอยอ่าคือคนที่อยู่ข้างๆเราในปัจจุบันชีวิตตอนนี้มันดีมากๆนะแอนรู้สึกว่าเราก็มาไกลเหมือนกันนะ กว่าเราจะมีวันนี้ขอบคุณตัวเองที่ซื่อสัตย์กับอาชีพหมอลำ อาชีพเดียวกันกับน้องอุ๋งอิ๋งแหละครับกับหลายคนหลายท่านศิลปินหมอลำ อ่า และอดทนกับทุกอย่าง และขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสแอนอรดีคนนี้ในทุกๆช่วงชีวิตขอบคุณดราม่า ปัญหาทุกๆเรื่องที่ทำให้แอนโตขึ้นและขอบคุณทีมผู้จัดรายการหมอลำไอดอล ขอบคุณ Workpoint ที่ทำให้แอนได้มีโมเมนต์ ความรู้สึกดีๆแบบนี้วันนี้มีความสุขมากค่ะ อืม ที่นี่พี่น้อง ถามว่าผมเป็นหยัง คือตรงอยากมาเว้า ผมอยาก ให้พี่น้อง นะครับ คิดว่า น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย เป็นศิลปิน เป็นเด็กน้อย ที่มีจิตใจอันบริสุทธิ์ครับ บนเส้นทางที่เขาเดินก็คือศิลปิน หมอลำ อีหล่าน้อย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บ่เคยคิดร้ายกับผู้ใด คิดดีกับคนอื่นตลอด บ่เคยมีพิษมีภัยกับผู้ใด อืม คนใดที่คิดบ่ดีกับน้องเนี่ย ผมว่าเติบหนึ่งอะ ผมว่าเติบหนึ่ง ตามที่ผมได้ติดตามมาเด้ หลังจากที่น้องมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย น้องบ่เคยคิดร้ายกับไผไหม มีบ่พี่น้องมีบ่เอาผมถามแหน่ น้องเคยคิดร้ายกับไผบ่ มีแต่ปล่อยผ่าน ปล่อยผ่าน ปล่อยผ่าน บางเทื่อเด็กน้อยครับ สิบหก สิบเจ็ด ปีนะครับ กะส่ำเรือลำน้อยๆครับ ออกล่องในมหาสมุทร แล้วเจอคลื่น คลื่นก็คือดราม่าต่างๆ กระทบเรือน้อยๆ เฮ็ดจั่งใดครับเรือลำนี้จั่งสิไปรอดฮอดฝั่ง ท่ามกลางมรสุม ท่ามกลาง เขาเอิ้นว่าหยังล่ะเฮ้อ พายุอยู่กลางมหาสมุทร ก็มีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นี่แหละครับ ก็เป็นเปรียบเสมือนห่วงยาง ที่คอยประคองเรือลำนี้ให้ไปรอดฮอดฝั่ง ขาดบ่ได้อีหลีครับ อีหล่าก็ส่ำเรือลำน้อยแหละครับ ที่ลอยลำอยู่กลางทะเล คอยคือถืกแต่คลื่นซัด อืม ก็น้องบ่ได้เฮ็ดหยังแหม แค่ลอยอยู่กลางทะเล ก็คือจิตใจอันบริสุทธิ์น่ะ เออ บ่ได้ไปคิดร้ายกับผู้ใด แล้วก็ศิลปินหมอลำเพิ่นก็ยืนอยู่บนแท่นเดียวกันก็คือหมอลำเป็นศิลปิน คำเดียวที่มันค้ำคออยู่ อืม ฉะนั้นเนี่ย บ่แม่นแต่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับที่แชร์มา บอสโจ เพิ่นก็เข้าไปคอมเมนต์ เอ่อ เพิ่นก็เข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์นี้นะครับ คือเข้าใจเลยเมื่อวานนี้บอสแบบ บอสกับน้องกับหมอนอิง โอ้โห แบบวิ่งงานอะ สุดยอดอะครับพี่น้องเอ้ย นะ บอสเพิ่นเข้าไปคอมเมนต์ว่าจั่งซี้ อืม เห็นว่าสิจบก็เกือบลืม เห็นบ่ครับ เพราะว่ามันเป็นเนื้อหาเดียวกันเด้ เออ บอสเพิ่นไปพิมพ์ว่า บ่ได้ถ่ายรูปนำจ้อย เออ ขากลับอ้ายว่าสิไปถ่าย เออ กับน้องทั้งสอง อืม ก็คือแอน อรดีกับบอยนะครับ สิทธิชัยนั่นเอง อ่า รถตู้บริษัทมาจอดท่า เออ เลยบ่ได้ถ่ายนำ เอาโอกาสหน้าอืม น้องหลาม่วนๆมื้อนี้ในรายการ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เฮงๆปังๆเด้อน้อง อืม นี่บอสโจเพิ่นก็ได้ไปพิมพ์แล้วก็แอนอรดีเพิ่นก็ได้มาตอบอ่าตอบคอมเมนต์ของ บอสโจเฮาว่า แม่นจ้าอ้ายเดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าก็ได้จ้าเดี๋ยวเพิ่นก็ได้ไปอัดรายการเทปคือกัน นะครับ ก็คิดเบิ่งอะ ฟ้าวบ่ฟ้าวครับบอสมาฮอดงานเมื่อวานเนี่ย สามทุ่มเท่าใดพี่น้อง พี่น้องได้เบิ่งว่า เออ สามทุ่มสิบสองนาทีสามหนึ่งสอง ทันเวลาพอดีป๊อดมาปุ๊บปุ๊บน้องอุ๋งอิ๋งแต่งหน้าขึ้นเวทีจวด อืม นี่แหละครับสำหรับคลิปนี้เบิดแล้ว เนื้อหาสาระสำคัญ อืม อยากให้พี่น้อง ประคับประคองเด้อพี่น้องเด้อซอยเบิ่งแยงกัน น้องอุ๋งอิ๋งก็คือเรือลำน้อยนะครับที่ลอยลำอยู่กลางมหาสมุทรณตอนนี้ มีพ่อพ่อแม่แม่พี่น้อง เอฟ ซี อืม มีเรือลำใหญ่ที่คอยดันก็คือบอสโจนั่นละ นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นล่ะครับซอยอยู่ไปอีหลาไปให้มันฮอดฝั่ง ผ่านมรสุมต่างๆให้มันไปไปให้มันได้ คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ มีหลายๆเรื่องอยากสิเว้าครับเป็นชั่วโมงก็เว้าบ่เบิดยังปลื้มใจบ่หายนะครับฝากกดติดตาม Subscribe นะครับเด้อทางช่องทีมงานขอบตาดำนะครับฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้บอสโจให้น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงสู่ผู้สู่คนนะครับโชคดีมีชัยนะครับเด้อเดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ